บรรทัดทองไม่ได้ไกลกินป๊อปคอร์นก็มีของงาน แรงมากคุณนะ แรงสิเธอพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับงานเลยนะ จู่ๆกุ้ยช่ายก็โผล่ขึ้นมาป๊อปคอร์นในงานมีเธอก็ไม่พูด นี่เขาสั่งมาแจกนะเราจะไม่ส่งเสียงให้ Ultherapy หนึ่งทีเหรอ เขามา celebrate แบบสิ้นเปลืองมากนี่ตอนนี้คือบอกเลยว่าแบบยินดีอ่ะ แบบว่าเราสำเร็จ เราก็มาแจกป๊อปคอร์นจัดงานเนี่ย จัดงานคอนเสิร์ตรื่นเริงเลย จริงๆเขาดูกันแค่10คนนี้ แต่นี่คือการจัดแบบ OR เพื่อบอกให้รู้ว่า เรามีเรื่องที่น่ายินดีนี่คือ Ultherapy นะครับส่งเสียงกันหนึ่งทีเลย Phenomenon นะ Face นะครับ เอาล่ะนี่คือช่วงสุดท้ายของผมแล้วนะครับ โอ้ลม ใครปล่อยคิวลม แล้วประเด็นคือมันพัดไปไหนไม่ว่าเลยนะพัดเข้าตาเนี่ยผมโกรธมาก แสบตามาก ยังไม่โอ้ ผมเข้าอีกแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะสภาพพวกเราไม่ได้ต่างกันเลยเท่าไหร่ นี่คือช่วงสุดท้ายของผมแล้วครับแบตเตอรี่มือถือยังเหลืออยู่หรือเปล่า ยังมีแบตเตอรี่มือถือเหลือกันอยู่นะ โอเคหยิบมือถือขึ้นมาเลยครับ
เปิดแฟลชแล้วครับ
โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผม
ไอ้นี่ โอ้
อย่าส่งสิ ส่งมาเลยส่งมาเลย รวยมากซื้อเครื่องเขาเถอะ เอาสาเอาเข้ามาเนี่ย
เออ
แบบยิงเล่นๆอย่างเงี้ยยิงหูยิงเล่นๆไม่ได้เหรอ ไม่ได้ยิงปั๊บหูหดเลย ใครแบบทรงแบบเอ้ยหูกลางหูกลางยิงเลยยิงแกนหูตรงนี้
บูลลี่
มันจะฟองมันจะเข้าไปฟิวอย่างเงี้ย เดินออกมาปั๊บโอ้หูลู่ลมแข่งวิ่งได้เลย ผมสัมผัสได้แล้วปีหน้าผมน่าจะไม่ได้มางานวันนี้ละ
เออ
เอาละ ไหนๆไม่ได้มาแล้วเราจะเล่นเพลงสุดท้ายกันชูแฟลชขึ้นมาหนึ่งทีครับนี่คือเพลงเดียวที่ผมจะขอนะเราจะชูเนี่ยต้นจนจบนะครับถ้าคุณจะถ่ายวิดีโอถ่ายเลยนะครับอย่าเปิดแฟลชแล้วปิดใส่ผมในกลางเพลงนะครับมันทำร้ายหัวใจนะครับ เปิดแล้วเปิดเลยคุณจะถ่ายวิดีโอเดี๋ยวนะใครเอาไฟแต่งหน้ามา เธอเอาไฟแต่งหน้ามาทำไม
ไลฟ์สดไลฟ์สด
นี่คือพัดลมเหรอ เนี่ยเธอลองมายิงสิ
เออ
ยิงแล้วก็ใช้ไฟเทสดู เอาล่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกันหนึ่งทีชูแฟลชขึ้นมาค้างไว้นะครับ ใครจะแบบดึงแฟลชลงแล้วไปถ่ายวิดีโอถ่ายตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ โอเคโอเคนะโอเคเอ้ยข้างในมันโอ้สุดยอดไปเลยเอาล่ะ
อ๋อ
ว้าว นี่คือขุนแผนนะฮะตากล้องประจำทีมของผมนะฮะ
VIP ครับ
คุณขุนแผนคุณขุนแผน เอาล่ะเราจะถ่ายรูปรวมกันแน่นอนคุณรู้อยู่แล้วว่าต้องพูดคำว่าอะไรผมพูดว่า Ultherapy Ultherapy นนทนนท์ไม่ใช่ชื่องาน อ๋อแฮชแท็กวันนี้ดิ แฮชแท็กวันนี้ Ultherapy X X นนทนนท์ได้ใช่ไหมทางงานโอเคนะฮะ โอ้ผมสามารถ approve ได้เร็วมากเพราะลูกค้าอยู่ตรงนี้เลย เอาล่ะ ผมพูดว่า Ultherapy คุณพูดว่า X นนทนนท์ แล้วคุณพูดที่เหลือด้วยนะปรากฏการณ์อะไรเหล่านั้นนะ
โอ้ยยาวไปบ้า
โอเคมา1 2 3 Ultherapy โอเคกล้องหลังด้วยอย่าบอกนะเมื่อกี้คือภาพนิ่งอ่ะ
เออ
แล้วให้ผมตะโกนทำไมอ่ะ
ใช่
โอเค1 2 3 Ultherapy ได้ฮะ1 2 3 Ultherapy เฉาเฉาเฉาอีกทีอีกที Ultherapy และนี่คือเพลงสุดท้ายที่เราจะร้องด้วยกัน ขอให้ทุกคนตั้งใจมากนะครับนี่คือเพลงที่ชื่อว่ารักแรกรบกวนทุกคนร้องด้วยกันด้วยนะครับ วันนี้ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน เธอจำได้ไหมอะไรที่เราได้ผ่านเรื่องราวของเราด้วยกัน ทะเลาะกันบางครั้งแต่มันก็ดีจะว่าไหม จะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ทำมันเคย เราจะยังรักกันหรือเปล่าถ้าไม่ปล่อยมือกัน เธอกับฉันวันนี้จะเป็นอย่างไร รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย เธอสบายดีไหม แม้รองเท้านี้ยังคงวนอยู่ซ้ำๆหากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำ ก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจของฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน รู้ไหมว่าฉันคิดอยู่เสมอ จะมีโอกาสได้รักเธอไหม จะกอดเธอไว้ไม่ปล่อยเธอให้หายไปอีกแล้ว รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไหร่ ไม่มีวันที่ จะจางหาย เธอสบายดีไหม คำถามนี้ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจของฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน ในวันที่ไม่มีเรายังมีทุกความทรงจำ หากเพียงได้ เธอสบายดีไหม
คำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉัน
อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเธอสบายดีไหม คำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจของฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน UltherapyxNONTTANONT Face ครับผมนนท์ธนนท์ครับขอบคุณมากแล้วเจอกัน